ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อชีวิต Slow Life ไม่ใช่การใช้ชีวิตให้ช้าลง แต่คือการใช้ชีวิตให้ลึกซึ้งขึ้น สำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยล้าและวุ่นวายกับชีวิตที่เร่งรีบ คนที่รู้สึกว่าชีวิตผ่านไปอย่างรวดเร็วจนไม่มีอะไรน่าจดจำ และทุกคนที่ต้องการค้นหาความสุขและความหมายในปัจจุบันขณะครับ เรามาเริ่มกันเลย ชีวิตเราทุกวันนี้เหมือนอาหารจานด่วนใช่ไหมครับ เร่งรีบทำหลายอย่างพร้อมกัน กินเพื่อให้อิ่ม แล้วก็รีบไปทำอย่างอื่นต่อ จนบางครั้งเราลืมไปว่ารสชาติที่แท้จริงของชีวิตเป็นอย่างไร หลายคนเข้าใจผิดว่า Slow Life คือการใช้ชีวิตให้ช้าลง หรือการไม่ทำอะไรเลย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ Slow Life ไม่ใช่การทำอะไรช้าๆครับ แต่คือการทำสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้งและตั้งใจ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีใช้ชีวิตแบบ Slow Life ให้เต็มที่กันครับ มีสองเทคนิคง่ายๆในการเริ่มต้นครับ เคล็ดลับข้อแรก ทำทีละอย่าง สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำหลายอย่างพร้อมกันครับ การทำแบบนั้นมันสร้างความเครียดและทำให้ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ลองฝึกทำทีละอย่างดูครับ เวลาคุณดื่มกาแฟ ก็แค่ดื่มกาแฟครับ ไม่ต้องเล่นมือถือ ลองสัมผัสความอุ่นของแก้ว กลิ่นหอม และรสชาติของมันจริงๆ เวลาคุณคุยกับใครสักคน ก็แค่อยู่ในบทสนทนานั้น สบสายตาเขา ฟังเขาจริงๆ แค่การกลับมาทำทีละอย่าง จะทำให้คุณสงบและจดจ่อกับปัจจุบันได้มากขึ้นครับ เคล็ดลับที่สอง ดื่มด่ำกับช่วงเวลาธรรมดา ความสุขที่แท้จริงมักจะซ่อนอยู่ในเรื่องราวที่เรามองข้ามไปครับ ลองหาช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวันเพื่อดื่มด่ำกับมัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเดินจากรถมาที่ประตูบ้าน แทนที่จะรีบเดิน ลองสังเกตสัมผัสของเท้าที่เหยียบพื้น รู้สึกถึงลมที่พัดมาปะทะหน้า หรือการมองดูสีของท้องฟ้า การดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ แค่ สิบห้า วินาที ก็สามารถเปลี่ยนความรู้สึกในวันนั้นของคุณได้แล้วครับ ชีวิตไม่ได้วัดกันที่จำนวนกิจกรรมที่เราทำสำเร็จ แต่วัดกันที่คุณภาพของช่วงเวลาที่เราได้ใช้ไปครับ Slow Life คือการกลับมาให้เกียรติปัจจุบันขณะ จงลิ้มรสชาติของชีวิตไม่ใช่แค่กลืนมันเข้าไปครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ